วันนี้มาดูโยมพ่อก็เป็นกิจวัตรประจำแต่ เวลาค่อนข้างเหลือน้อยเหลือเกิน ขอแว่นหน่อย อันนี้แว่นแว่นอะไร อันนี้เห็นหลานบอกว่าแว่นตา แต่ความจริงเป็นแว่นปู นะไม่ใช่แว่นตานี่เป็นแว่นปู แว่นปู ก็จึงทำให้ได้ธรรมะคิดขึ้นว่า เรามองเห็นแว่น เมื่อเราใส่แว่น เราก็มองไป มีอะไรติดอยู่ที่ฝาผนัง ความจริงแล้วเมื่อเรามองไปที่ฝาผนังสกปรกเหลือเกิน ไม่แน่อาจจะเขี่ยแค่ที่แว่นของเราเท่านั้น ที่ฝาผนังหรือทุกส่วนก็สะอาดไปหมด เป็นจริงเช่นนั้นท่านทั้งหลาย บางครั้งที่เรามองว่าคนอื่นไม่ดีอาจจะเป็นเพราะว่าใจเราไม่ดีต่างหาก ถ้าหากว่าเขี่ยใจเราให้สะอาดล้างใจเราให้สะอาด ทำดวงตาให้เป็นสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ เห็นว่าทุกคนเขาก็มีสิทธิ์ที่จะผิดมีช่องรั่วของชีวิตมีจุดบอดของชีวิตเมื่อเราเลือกมองเฉพาะสิ่งที่ดี นะถึงจะเป็นแว่นปูหรือแว่นตาก็ตามที สุดท้ายถ้าหากว่าเราทำแว่นของเราให้สะอาดคือใจของเราให้สะอาดมองไปข้างนอกทุกอย่างก็น่าจะใสสะอาดไปด้วย ดังนั้นเราทุกคนล้วนมีแว่นจะแว่นปู่แว่นตาแว่นย่าแว่นยายแต่สุดท้ายถ้าแว่นสะอาด เราก็เชื่อว่าทั้งโลกก็ใสสะอาดไปด้วย วันนี้ขอให้เราทุกคนร่วมกันพัฒนาชาติพัฒนาสังคมด้วยเพียงแค่ ทำดวงตาคือสัมมาทิฏฐิของเราให้เกิด ขอเจริญพร